โรงเรียนบ้านโพนบก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านโพนบก อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน โดยมีนายพนมพุทธาผา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ตามเกณฑ์การประเมินดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับ เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนมีการประชุมเพื่อพัฒนา เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ จากระดับ สอง ดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว เพื่อมุ่งให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จ และเกิดความยั่งยืนในการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียน สอง โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนบ้านโพนบก มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน การปฏิบัติจริง ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าอิสระตามความสนใจ มีกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และมีการรายงานอย่างต่อเนื่อง สาม โรงเรียนดำเนินการยกระดับ โดยการจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม การจัดกิจกรรมค่ายอบรมคุณธรรม มีผลงานโครงงาน คุณธรรมระดับห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่นสวยงามและปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝัง ปฏิบัติด้านคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี เพื่อพัฒนาผู้บริหาร สถานศึกษา ครู บุคลากร และนักเรียน โดยใช้หลักการกระเลิงโมเดล เพื่อพัฒนาคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีจิตอาสา น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ผู้บริหาร ครู นักเรียน มีการปฏิบัติโดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย มีการนิเทศกำกับ ติดตาม และประเมินผล เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ ข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เพจเฟซบุ๊ก เว็บไซต์โรงเรียน และการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินงานด้านคุณธรรมให้กับนักเรียน แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม การจัดโครงการอบรมคุณธรรม การจัดทำโครงงานคุณธรรม การบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการพิเศษอื่นๆ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งจะส่งผลดีในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมในระยะยาวต่อไป เก้า โรงเรียนคุณธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนจัดกิจกรรมมีผลงานโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยเน้นคุณธรรม ในเรื่องอัตลักษณ์โรงเรียน และนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำมาสู่กระบวนการทำงานที่เกิดผลกับนักเรียน ทั้งโรงเรียน และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นักเรียนปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการกลุ่ม มีการทำงานเป็นทีม มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ให้เป็นไปตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน
เงินไว้เถิดเกิดประโยชน์วันหน้า เย้
สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มนักเรียน โดยการร่วมกิจกรรม การสอบธรรมะทางก้าวหน้า ชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นป สี่ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ สิบสอง ครูมีผลงานและนำเสนอผลงาน การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา คณะครูและบุคลากร มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างโรงเรียน โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสามารถขยายผลของกิจกรรม ออกมาเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นำไปสู่จริยธรรมที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น คณะครูและบุคลากร มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมภายนอกโรงเรียน เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงด้านคุณธรรม มีส่วนร่วมการดำเนินงานร่วมกัน ระหว่างคณะครู บุคลากร ในโรงเรียนเครือข่าย เพื่อร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมนิเทศ ติดตาม ประเมินผล ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมิน และสรุปผลการดำเนินงาน ตามโครงการด้านคุณธรรม กิจกรรมด้านคุณธรรม จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน มีการปฏิบัติโดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน นักเรียนสามารถดำเนินการจัดกิจกรรม จัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลระหว่างโรงเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.
ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน การปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการฝึกอุปนิสัยที่ดี ให้กับนักเรียนตลอดเวลาจนติดเป็นนิสัย ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร มีพระราชประสงค์ว่าให้โรงเรียนสร้างคนดีให้บ้านเมือง